ม่มีหรือเปล่าฟรีไฟเหรอไมมีตายเลยตายแล้วคุณจะอบร้อยวันเนยทำบนร้อยวันแล้วก็แล้วไปเนาะใช่บน็เ้าอเ่งต้องมองนะคะตัหนวดจะไม่สวยไม่คมแต่ว่าหัวคมไม่ขาด a i ไม่เคยเจอแบบนี้ต้องมองะ เราไม่ใครนะชอบใารไม่หนาแล้วพ่อจะตีพ่อจะเอาไปลงออกนี่คุพังเลยจะมีผัวแล้วโอ้ยพี่ต้องถ่ายรูปให้หนูดูเช็คของก่อนนะคะตัวเล้ได้เลยครับรับประกันจากตัวเอบถ้าผัวพี่เล็กแลท่านหนุไอ้แล้วมันหลุดหัวขำตายเลยนะคะวันร้ายถดกยินไก่พัง แทนเขาไปลลยคนล่าตุดลิ้นไก่พังเลยฮะถ้าทำแบบนี้เลยคะไม่นะเอาบอกได้ขึ้นเลยกู <c oughs> บอกกู48ไม่ใช่หรอไม่เน้นเจ็บเน้นจะกรจีกก <c oughs> แกต,ตอนหดันแล้วบอกไว้ก่น <c oughs> อนถ้าบัวจสอบต้องมาแล้วะคะ่ะ <c oughs> เด <c oughs> ี๋ยวไปแอดได้ก่อนดีกว่า พี่ผู้เสียงเบาจังกลัวเมียได้ยินเปล่าคะ่ะแน่เอบเสียงไว้ครับนี่นี่นี่อันนี้เมียเห็นคลิปยังฮะ